เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบผม MailB Channel มาวันนี้มา เอ่อ ค่าย พี พี อยู่ ยังอยู่ พี พี เหมือนเดิมครับ มาเกม Candy Con Corner ถ้าอ่านไม่ผิดนะ เอ่อ สักสิบดีกว่า อันนี้ออกมาจาก เอ่อ โบนาซ่าโก ยังไม่อยากถอนนะ อยากเล่นต่ออยู่อุ้ย มีซุปเปอร์ตีนไก่ด้วยเหรอ ห้าพันเลยเหรอ โอ้ ไปเบ็ดยี่สิบเลยครับ ร้อยรอบ ไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้ รูปแบบยังไงอะ ไอ้ระหว่างสี่ช่องคืออะไร มันจ่ายไงวะเนี่ย ติดกันเหรอ อ๋อ ติดกัน เอ๊ะ อ๋อ ยิงวาย ติดกันเจ็ดตัวจะจ่าย โอเค จะได้ แล้วฟรีเกมจะเข้ายังไงอะ ยังไม่เห็น scatter หรือ free spin อะไรให้ดูเลย เออไหลไป เออ สวย สวยอะไรไม่รู้ ดูทรงไม่ได้ตังค์เลย อืม เข้าไปอ่านหน่อยไหม เดี๋ยวหมด หมด เอ้ย ร้อยหมุนก่อน เดี๋ยวเข้าไป เข้าไปอ่านซะหน่อย องุ่นจ่าย มันคือองุ่นปะวะ คือลูกอะไรอ่ะ เรียกองุ่นไปแล้ว เอ้ย แดงๆ ไอ้แดงๆเนี่ย อ๋อ นี่ไง scatter ออกสำเนียง <laughs> อึ๊บ เอ่อ อะไรต่อไม่มี ลูกลูกอะไรวะเนี่ย ไม่ฟรีเกมมันดูทรงเข้ายากจังอะ มันไม่ค่อยมาด้วยซ้ำเนี่ย ตัวเดียวเนี่ย เดี๋ยวว่าจะมาเข้าฟรีเกมตัวเดียวมันยังไม่โผล่ให้เลยเนี่ย เอ๊ะ คืออะไร อันนี้ได้ตังค์เนี่ยเหรอ ไม่รู้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เมื่อกี้อะไรปิ้งปิ้ง โอ้ สวย โอ้ เป็นแผงเลย จ่ายถูกจังอะ ดูทรงไม่ได้ตังค์เลยครับ มันจะแตกยังไงเนี่ย โอเค หมดแล้วหมดแล้วไป หาซะหน่อยครับ โอเค พวกเยลลี่อันนี้แพง ผลไม้ โอเค แครกเกอร์ เออ มุมทั้งสี่ของตารางสัญลักษณ์มีตำแหน่งพิเศษที่ว่างอยู่ใน การสปินทุกครั้ง สัญลักษณ์ตัวปรับแต่งแบบสุ่ม จำนวนอาจจะปรากฏแบบสุ่มในตำแหน่งพิเศษเวลาอยู่ในเกมหลัก ตัวปรับแต่งประเภทหนึ่งมีโอกาสปรากฏได้เพียงตัวเดียวเท่านั้นในการฟรีสปินครั้งหนึ่ง ใน เอ้ย ในการสปินครั้งหนึ่งไม่ใช่ฟรีสปิน โดยปรับตัวแต่งได้แก่ อ๋อ ได้มีเงินรางวัลโดยตรงจะปรากฏมีมูลค่าแบบสุ่มเขียนอยู่ผู้เล่นจะได้รับข้อมูล ได้รับมูลค่ารางวัลดังกล่าวทั้งหมด โดยข้อมูลที่จะเป็นไปคือสองโอเค มันก็เป็นพวกขวดนะในช่องแล้วมันจะได้นะตาม ถ้าเออเราเดิมพันอ่ะจะได้คูณสองคูณสามอย่างเงี้ย คูณสองก็ได้สี่สิบบาทเอามาเบ็ดยี่สิบอย่างเงี้ยคูณสามก็หกสิบโอเค เอ่อตัวคูณรางวัลจะปรากฏโดยมี ตัวคูณแบบสุ่มเขียนอยู่ซึ่งจะนำไปคูณกับรางวัลสัญลักษณ์ทั้งหมดในการ free spin ครั้งนั้น สปินครั้งนั้นไม่ใช่ free spin ติดจาก free spin ถ้ามีตัวคูณหลายตัวปรากฏในการสปินครั้งเดียวกันตัวคูณจะนำมาบวกกันโอเค อย่ามาบวกกันอันนี้ ยิงไวเพิ่ม โอเคอันนี้เรามีจรวดกับไอ้ลูกอมเนี่ยเรายังไม่เคยได้ ไฟตัวใหญ่จะปรากฏเมื่อสัญลักษณ์ วายขนาดใหญ่หนึ่งตัวแบบสุ่มโอเคโห ใหญ่ขึ้น เอ่อ อ๋ออันนี้จะอันนี้จะมีแค่ใน free spin เท่านั้นไอ้ส้มๆเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันจ่าย ตัวติดกันใช่ไหม ล็อกสัญลักษณ์ขั้นต่ำหกตัวเชื่อมกันแนวตั้งหรือแนวนอน โอเค เชื่อมกัน ไปครับ ไป อีกร้อยหมุน พอเข้าใจอยู่ แต่แค่ว่าเราไม่ได้ฟิวเจอร์ อะไรเราได้ เออเนี่ยพี่มาละ อ่า ได้ใช้แค่เนี้ย ไอ้นี่เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ตัวคูณ เพราะมันไม่จ่ายไง มันเลยไม่ได้ มันเลยไม่ได้ใช้ ก็จรวด เรายังไม่ได้จรวด อ่ะ ลืมอ่านฟรีเกมเข้ากี่ตัววะเนี่ย กี่ตัวเข้าเนี่ย ว่าหมดแล้ว หมดนี้เดี๋ยวซื้อดีกว่า เราไปเรียนรู้ข้างในดีกว่า เราจะได้รู้ว่ามันมีอะไรมั่ง เออ นี่ไงมูลค่านี่คูณสาม โอเค เอ้ย เขียวๆเนี่ย ตัวเดียวเมื่อกี้ มันจ่ายถูกจังวะ ไม่จ่ายแต่ผลไม้เนาะ ไอตัวพวกเยลลี่โดนัทนี่แพง โอ้แตงโมเป็นแผงเลย กล้วย แตงโม เออ อะไรอย่าง งุ่น แตงโม เฮ้ย มันแตงโมวะ ไอ้เขียวๆเนี่ย ขออนุญาตกินน้ำครับ อืม อื้อหือ ทั้งแผง ฮะ ทั้งแผงหกสิบบาทเมื่อกี้โหล เฮ้ย นี่ไงคูณสิบเนี่ยจ่าย นี่ติดคูณ โอ้ แตงโม เออ จ่ายอยู่ จ่ายอยู่ เฮ้ย โอ้ อะไรเยอะแยะหมดเลย อ๋อ มันต้องแบบได้ไอตัว ไอตัวยิงวาย ไอยิงตัววายเนี่ย แล้วก็ได้ตัวคูณน่ะ นั่นแหละ เราจะได้เงินตรงอย่างนั้นแหละ ที่มันจะบึ้มบั้มอ่ะ ตัวคูณมายากว่ะ ไอ้จรวดยังไม่เห็นเลยเนี่ยจรวด เดี๋ยวกี่หมุนไปเนี่ย ยี่สิบกว่าหมุน โอเค เอ๊ะ เอ้ย กี่ตัวเข้าเนี่ย เออ นี่นี่เนี่ย คอมโบอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยอุ้ยตัวแพงเนี่ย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  นี่แหละ คอมโบอย่างเงี้ย นี่ไง big win ครั้งแรกนะ เนี่ยมันต้อง combo อย่างเงี้ย แล้วจะต้องไปดูใน free game แล้ว อู้ โอเคห้าหมุนสุดท้าย เฮ้ย free game เข้าเลยก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องซื้อ เข้ายากจังวะ free game เนี่ย สองร้อยหมุนไม่เข้าเลยนะ มา เอ่อ ไปสองพันก่อนก็ได้ โอ้เข้าสามตัว หกหมุนเองเหรอ มาเจ็บเจ็บ โอ้โห ตัวคูณมากมาย แต่บ่จ่าย เพิ่มมูลค่า อ๋อถ้าฟรีเกมคือยังไงก็มาแน่ตัวหนึ่ง ยังไงก็ต้องมา เฮ้ย โอ้ไม่จ่ายไป โอ้โห เหลี่ยมอะ เรียบร้อยฮะ ไม้แรกก็โดนแล้วฮะ อู้ดูดิ แล้วทีนี้ไม่มีตัวคูณ เหลี่ยมจัดเลย เอ้ย คูณสิบ ขอสวยๆ แบบเมื่อกี้กองๆอ่ะ โอ้กระจายจัด จ่ายอยู่แค่นั้น แล้วก็ไม่ไหล เรียบร้อย โดนพันห้า ไป งั้นเราไปดู แบบซูเปอร์หน่อย อืม ไป สองพันเหมือนกัน อ้าว มันก็ได้สามตัวเท่ากันนี่หว่า เราไม่มีทางหมุนเข้า เข้าซูเปอร์เองเหรอ ไม่ได้หกหมุนเท่ากันนี่ เอ๊ะ โอ้ ฟิลสาม future เลยว่ะ โอ้ คูณสอง โอ้ ไม่จ่าย โอ้โห คูณจะมากมาย จ่ายไหมเนี่ย เออ คูณจริงก็คูณ คูณได้เยอะ โอ้โห ไม่ไหลอะ เฮ้ย จรวด ครั้งแรก โอ้ ใบใหญ่ๆ เบิ่มๆ นี่ มันต้องเบิ่มๆ ถูกจัง <laughs> ถูกกว่าที่คิด เราเบ็ดแปดบาท ลืมลืมลืม ลืมว่าเราลดเบ็ดซื้อ ซื้อแพง เราไม่มีโอกาสหมุน เอ๊ะ อ๋อ หมุนนี่หมุนอ๋อหมุนเพิ่ม ว่าอะไรกิ้งกิ้ง เออ ไว้ขอสวย ได้ เอ๊ะ ได้อยู่มั้ง เออ ได้แหละ รู้อ่ะ ไม่เซ็นด้วย โอ้ซื้อสองพันอ่ะ ไม่จ่าย โอเค ได้รอบหมุนเพิ่ม จ่ายหน่อย เฮ้ย ไอเยลลี่ข้างบนเนี่ย เอ้า ไม่จ่ายไปเหรอ จ่ายแอบไหมเนี่ย ไม่จ่าย โอ้โห พี่ก็ฟรีเกิน อุ้ยสองตัว โอ้เหลือคูณสอง คูณเยอะๆ โอ้โห เต็มแผงเลย แต่มัน มันคูณน้อยไปหน่อยอ่ะ เสียดายว่ะ โอ้ตัวแพงจ่ายด้วย ไปจ่ายต่อ เออ ไหลไป เออ ไหลไป ขอสีฟ้าเม็ดหนึ่งให้ตกตรงนี้ เอากล้วยจ่ายต่อ เออ ไหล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  เออเออเออเม็ดฟ้าจ่ายต่อวะ โอ้ ไม่จ่ายนี่หว่า ถ้ามันมาอีกตัวหนึ่ง เออ ได้ เอาไหลครับ เอาคูณสองไหลจอกเลยตอนนี้ น่าจะมีกำไรอ่ะ มีไหมเนี่ย มันบวกหรือยังวะเนี่ย มันคูณหรือยังเนี่ย ยังนี่หว่า เอามันไอ้นี่แล้ว โอเค เจ๊ง เอ้าไหลว่ะ ไหลจัดเลย เอาตัวแพงจ่าย เอา ไหลจัดเลย เอา ไม่เซ็นด้วย ดูจ่ายตั้งนานได้อยู่แค่นี้ โคตรดี ไปอีกสักไม้ครับ เบ็ดสิบบาท อันนี้เมื่อกี้มันสุ่มอะไรวะ เนี่ย บูททองคำ มันก็สุ่มได้ตัวคูณเหมือนเดิม ต่างกันยังไงวะ คือคือคูณจะมาทุกรอบอย่างนี้เหรอ ขนาดไปอ่านนะยังไม่เข้าใจเลยตอนนี้ โอ้คูณสิบไม่ไหลไม่จ่ายด้วย คูณเยอะเกิน มันไปคูณเงินด้วยป่าวะ ไม่คูณนี่หว่า ขอสวยๆแตงโม มันก็ไม่มีตัวไหลอ่ะ แตงโมไหลอยู่ ไม่มีตัวไหลละ อ๋อไหลอยู่ เอ้า น่าจะไม่ไหลละ เออ อืม ไม่เห็นแววจะได้ตังค์เลยวะคอนโด เนี่ยคูณสองอะไหลจอกเลยทีเนี้ย ไหลกับบ้าละ เออเนี่ยมันอันนี้มันต้องได้อย่างเงี้ยคอมโบเนี่ย โอเค ไหลไปไหลไป ก็บายไม่ได้ใช้อยู่ข้างหลังอะ ซื้อสองพันห้าโอ้ยเราเหมือนเหลือเยอะอยู่ อย่าว่าวก็พอ คูณห้าขอสวยๆวายสวยๆเออได้อยู่บ้างจ่ายอยู่ ต้องได้แบบวายทั้งแผงรอบนั้นนะมันคูณน้อยไงก็คูณสิบ ไม่จ่ายไง มันเหลี่ยมจังวะ มันก็เบ้าให้ได้อะเนาะ คูณยี่สิบ โอ้ไม่ไหลด้วย เอาคูณเยอะไม่จ่ายไงคูณเยอะไม่จ่ายตามเต็ป โอเค เดี๋ยวรอบหมุนก็น่าจะเข้าทุนละมั้ง เฮ้ยเราซื้อ สองพันห้าร้อย ดิ ยิงสวยๆนี่ไปเป็นกองกองกันหน่อยดีป่ะ เออ เริ่มร้อนละ มาโดนกันบ้างเนี่ย เอาเพิ่มมีห้าหมุนอีก เอ๊ะมันจะไม่ขาดทุนนะถ้ามันจ่ายถ้ามันไม่ว่าวหมดอะ ไงพูดปุ๊บก็ว่าวให้เลย มันเอามาหมุนฟรีนะเนี่ย ให้มันเนี่ยหมุนฟรีเนี่ยมันก็ไม่มีจ่ายเห็นไหม คูณสามอันนี้อาจจะไหลคูณน้อย เนี่ยทั้งแผง คูณน้อยไง คูณเยอะไม่จ่าย เออได้ทั้งวันอะมา มาฟรีฟรีสปินให้มาเรื่อยๆได้ทั้งวันอะ เออมาเรื่อยๆ นี่กี่หมุนแล้วไม่รู้เนี่ย โอ้กล้วยแผงเลย แตงโมโอ้ยแตงโมอื้อเลย อะไรต่อ ไอ้มันคืออะไรวะอันเนี้ย โอเคมีกำไรอะ หมายถึงกำไรไม้นี้นะ ไม่ใช่กำไรที่เอามานะ อุ้ยยิงหวายสองตัวน่าเกลียดเกิน ไปคูณสองต้องไหลแล้วแหละคูณสองอะ เอาฟรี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 เยอะๆชอบ ใจอันนี้โอเค น้อยก็ได้ใช้ โอเคได้ใช้อยู่ น่าจะหมดไฟ เออมาเยอะฟรีปินอะ ได้ทั้งวัน เนี่ยหมุนไปกี่หมุนแล้ววะ เออมา ไม่จ่ายอ่ะ อืมไม่ไหลด้วย กิ้งกิ้งนะ คูณสิบสามไม่จ่าย มันต้องได้ไอ้จรวดสองอันแล้วก็ไอ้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 ปืนใหญ่สองเอ้ย ปืนใหญ่สองจรวดหนึ่งแล้วก็ได้ตัวคูณเยอะๆนั่นแหละเราจะบ้านบึ้ม คูณสามจ่ายไหมล่ะไม่จ่าย ไม่ให้รอบหมุนมามันแบบหมุนฟรีทุกรอบเลยปะเนี่ย โอเคจบ สามพันห้าได้มาพันหนึ่ง เฮ้ย ไม่อะไรจะพูดเลยวะ เมื่อกี้หมุนว่าเมื่อกี้ลืมดูอ่ะ มีให้ดูไหม ผมลืมดู ได้มาสามร้อยกว่าเท่า อืม ไม่รู้อ่ะ อืม โอเคครับ งั้นก็ไว้แค่นี้ดีกว่า ไปเกมอื่นเดี๋ยวมันมันนานเกินไปอะ ไม่เห็นแววแตกเลย ก็สำหรับวันนี้ ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ